ออกมาจากกะลาออกมาพบโลก
สัปดาห์นี้พบกับรายการโลกใบใหม่สารคดีท่องเที่ยวที่จะพาคุณผู้ชมครับ เดินทางออกไปค้นหาพิกัดการเดินทางใหม่ๆ ทั้งที่อยู่ในเมืองไทยและต่างแดน วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางขึ้นสู่ภาคเหนือของประเทศไทย จะพาไปท่องเที่ยวบนถนนรูท 12 หรือทางหลวงหมายเลข 12 นะครับ โดยมีจุดเริ่มต้นกันอยู่ที่พิโนลาเต้ซึ่งมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆ สามารถมองเห็นวัดผาซ่อนแก้วได้เลยครับ แล้วหลังจากนั้นเราจะพาทุกคนออกไปประจนภัยที่จังหวัดพิษณุโลกครับ นั่นก็คือล่องแก่งน้ำเข็กครับ ติดตามชมรายการโลกใบใหม่ได้ทาง NOW26 ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงชีวิตของคุณดีได้ไม่ต้องรอ
ทางมีความทรงจำที่จะรอให้คุณเจอด้วยตัวเอง